ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน มันยังไม่ถึงเวลากินข้าว นี่จะเหยียบมาม่าทำไมเนี่ยฮะ มันยังไม่ถึงเวลากินข้าว อีกชั่วโมงนึง ไม่ คอยนะ คอยก่อนนะ คอยเนี่ย มาม่าทำงานอยู่ มาม่าทำงานอยู่ ไม่เอา ไม่เอา กลัวมาม่าไม่ได้ยินเหรอ ต้องมาพูดใกล้ๆเนี่ยฮะ ฮะ ถอย ถอยไปหน่อย ฮะ กลัวมาม่าไม่ได้ยินเหรอคะ มาม่าได้ยินแล้ว ไม่ ไม่ ไปนอนพัก ไปนอนคอย ไปนอนคอยก่อน ยังไม่ใช่กินตอนนี้ ไม่ ไปนอนคอยไป ไม่เถียงด้วย ไม่เถียงแล้วนะ ไปคอย ไปนั่งเนี้ย นั่งนี้คอย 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 ไม่เอา ไม่เกเร นั่งนี้ ไม่เกเร ไม่คอย ไม่เอา คอยด้วย คอย คอย มาม่าจะทำงาน เหยียบมาม่าอีก